ฮัลโหลครับ ใช่ที่นี่ป่ะพี่ หลอกผมมาฆ่าป่ะเนี่ย พี่ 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 เอามาก่อน
เนี่ยตัวผมก็ใช้ได้นะครับหมอรอที่หนึ่ง
สวัสดีครับ วันนี้พวกผมมาอยู่กันที่ร้าน Black Mamba จะมาคุยเรื่องการจัดการโลจิสติกส์ของร้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในดีกว่า
ตามมาเลยครับ
ค่ะเราอยู่ที่ร้าน BMB นะคะ แล้วก็อยู่กับผู้ดูแลร้านนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อฟุกนะครับ
อยากจะสอบถามว่า BMB ย่อมาจากอะไรคะ แล้วก็ทำเกี่ยวกับอะไร
BMB ย่อมาจาก Black Mamba ครับ เพราะว่า ตั้งชื่อนี้เพราะว่าแถวๆนี้แต่ก่อนงูมันเยอะครับ อันนี้จริงๆ มีงูฮะ แล้วก็มันเป็นชื่อทีมสำหรับของที่ร้านที่สามารถออกไปแข่ง เกี่ยวกับพวกรถทามิยาพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยพวกถ้วยพวกอะไรอย่างนี้ เราได้มาจากการแข่งรถทามิยาประกอบขายด้วยเรารับทำขายรับเข้ามาอะไรพวกนี้ด้วยครับ
ที่นี่เปิดมานานนะคะ
ที่นี่ถ้าเป็นชื่อ Black Mamba 3 ปีครับ แต่ว่าถ้าเป็นชื่อเก่า จะอีก2 ปีก็รวมประมาณ 5 ปีครับ มันเริ่มจาก ที่พวกผมเป็นคนชอบเล่นอะไรพวกนี้มาก่อน แล้วก็กลายเป็นว่าพอถึงไปไปมาๆร้านเขาปิดกิจการไปอะไรพวกเนี้ยรุ่นพี่ผมที่เป็นเจ้าของร้านเขาก็เลยเปิดร้าน ทำเองกันเลย เพราะว่าแถวนี้มันไม่ค่อยมีร้านด้วยแหละครับ
เดี๋ยวขอสอบถามเกี่ยวกับซัพพลายเออร์ว่ามีใครมีกี่ราย
ซัพพลายเออร์ตอนนี้ก็จะเป็นสยามทามิยาครับเป็นของที่สั่งตรงมาจากทามิยาเลยแล้วก็ เป็นสั่งมาจากจีนเป็นพวกชุดแต่งพวกอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็มีสั่งในไทยเราสั่งจากในไทยมาไม่ได้เป็นชิ้นงานเราเอามาทำเป็นชิ้นงานแล้วก็ขายอีกทีหนึ่งครับ
วัตถุดิบที่สั่งมานี้มันจะมีแบบยกตัวอย่างเป็นอะไรได้บ้างคะ
เป็นพวกแผ่นคาร์บอนอะไรพวกนี้ครับพวกโครงพวกอะไรที่มันเป็นพลาสติกพวกโพลีคาร์บอเนตอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ขอถามเกี่ยวกับเรื่องฝ่ายจัดซื้อนะคะว่าการทำงานเป็นยังไง แล้วก็มีปัญหาหรือว่าอุปสรรคในการทำงานอะไรบ้าง
ถ้าจัดซื้อเหรอครับจัดซื้อก็จะเป็น สั่งเป็นออเดอร์ครับ แต่ว่าเวลาเราสั่งไปบางทีเราออเดอร์ไปสมมติของ100ชิ้นที่เราสั่งไปที่เราจะมาทำให้ลูกค้าต่อเนี่ยเขาก็ส่งมาไม่ครบ100ชิ้นเขาก็ได้แค่ว่าตามจำนวนที่เขา รับมาอีกทีหนึ่งก่อนที่จะมาถึงเรา อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นปัญหาตรงที่ว่าเรา confirm ลูกค้าไปเท่านี้เท่านี้แต่เราไม่ได้ตามจำนวนมันก็จะเป็นปัญหาสำหรับเราเรื่อง ปริมาณอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วขอถามเกี่ยวกับฝ่ายคลังสินค้านะคะว่ามีการทำงานยังไงจัดเก็บสินค้ายังไงแล้วก็เบิกสินค้ายังไง
จัดเก็บสินค้ากับเบิกสินค้าเราจะมีเครื่องเช็คสต็อกอยู่ตลอดนะครับเข้าออกทุกอย่างเรามีตลอดเก็บสินค้าจะเป็น อีกห้องหนึ่งที่เอาไว้รวมสินค้าอะไรพวกนี้ครับพวกนี้ก็จะมีพวกขายหน้าร้านก็จะมีแขวนไว้อย่างพวกนี้ก็มีอยู่ครับก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นพวกคร่าวๆที่สามารถให้ดูแต่บางชิ้นก็จะมีเท่านี้อะไรอย่างนี้เราสามารถเช็คสต็อกได้ตลอดครับ
หรือมีปัญหาหรือว่าอุปสรรคอะไรไหมคะ
ปัญหาเหรอครับปัญหาคือ ก็ถ้าปัญหามันก็จะวนไปเรื่องจัดซื้อเลยครับว่าของบางอย่างที่เราหมดเราสั่งไปเราก็ไม่ได้บ้างได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็การวางแผนในการผลิตอะค่ะทำยังไงหรือว่าให้บริการยังไง
ให้บริการถ้าเรื่องให้บริการเราจะมีทั้งเพจ Facebook มี LINE แอด ตอบลูกค้าแทบจะตลอดแล้วก็เราจะมีหน้าร้านอยู่ตรงนี้รับให้คำปรึกษาพูดคุยแนะนำผู้เล่นใหม่ผู้ที่อยากเข้ามาในวงการอยากสนุกอะไรเงี้ยครับก็จะมีหลายช่องทาง เรื่องการบริการ แล้วก็ วางแผนเหรอครับ วางแผนพวกนี้ก็ส่วนใหญ่ ไม่ค่อยได้วางแผนนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีแบบแผนนะหมายถึงว่าไม่ค่อยได้วางแผนคือ ลูกค้าเขาต้องการแบบไหนเรา ส่วนใหญ่เรางานบริการก็ต้องทำให้ลูกค้าสบายใจตามที่เขาอยากได้แต่ว่า ไม่ใช่ว่าแนะนำเขาจนสิ่งที่เขาเอาไปใช้เอาไปเล่นเนี่ย มันพังง่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องให้เขาเริ่มจาก basic ก่อนเพราะว่ามันมีหลายระดับอะไรพวกเนี้ยครับ
ปัญหาและอุปสรรคในการ ทำงานมีอะไรบ้าง
ปัญหาและอุปสรรคเหรอครับก็จะมีเรื่องโดน complain ว่าของที่ทางร้านเราทำออกไปไม่ดี แต่ว่าคนที่ใช้ส่วนใหญ่เขาก็ยอมรับว่ามันโอเค แต่บางคนที่เขา complain เข้ามาเขาอาจจะเป็นแบบ ผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเข้าวงการมาอยากได้ของแรงๆเขาจะต้องการเราสามารถจัดให้ได้แต่เราก็บอกแล้วนะว่า ของพวกเนี้ยต้องเล่นตามที่เราถนัดหรือว่า ตามที่เราเข้าใจมัน
ตามยกด้วย
และขอสอบถามครับว่าตอนนี้ลูกค้าหลักๆเป็นทางลูกค้าหน้าร้านลูกค้าออนไลน์หรือว่ามีลูกค้าประจำอะไรหรือเปล่ายังไงครับ
หลักๆจะเป็น ไม่แน่ใจแต่ส่วนใหญ่ตอนนี้หลักๆจะเป็นออนไลน์ครับเพราะว่าทางหน้าร้าน walk in ก็มีบ้างแต่ว่า มันจะไม่ได้ขายดีเท่ากับออนไลน์สื่อมันเข้าถึงยากหน่อยครับ เพราะว่าของในร้านทุกชิ้นก็มีลงไว้ในออนไลน์เหมือนกัน คนส่วนใหญ่ก็เลยเลือกที่จะซื้อออนไลน์แล้วก็ส่งซะมากกว่าฮะแล้วก็ร้านอ่ะ ทางหน้าร้านจะขายดีทุกวันพุธ รายได้มันจะเพิ่มจากวันธรรมดามานิดหน่อยเพราะว่าร้านเรามีรางให้บริการให้คนมาแข่งกันทุกวันพุธครับ คนก็เลยจะเข้ามากันเยอะซะ มากวันพุธ แล้วก็มีลูกค้ารายใหญ่เราก็มีอยู่ครับตอนเนี้ย
พอจะยกตัวอย่างลูกค้ารายใหญ่ครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ถ้าตอนนี้เอาใหญ่สุดก็น่าจะเป็นทางสิงคโปร์ครับ เราส่งออกให้ทางสิงคโปร์เขาติดต่อให้เราส่งของให้เพราะว่าเนื่องจาก บ้านเขา สินค้าบางชิ้นมันไม่ได้ถูกนำเข้าไปเขาก็เลยต้องสั่งจากเราให้เราเป็นตัวแทนส่งให้เขา
เดี๋ยวพอจะขอดูตัวอย่างรถได้ไหมครับ
ได้ครับ โอเค กินไม่ได้ลูกของเล่นนะ สีมันน่ากิน อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเป็นทั้งรถแข่งด้วยแล้วก็ถ้าเราจะประกอบขายอ่ะเราก็จะประกอบพวกทรงพวกนี้ ไอตัวกรอบ body พวกนี้เราก็จะมีบริการพ่นให้ตามสีตามลายนะครับ
ก็ขอบคุณสถานที่และผู้ดูแลที่ให้คำแนะนำถึงแม้ว่าเจ้าของร้านจะไม่มา พี่ผมมีในกลุ่มนะครับ ทุกคนขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ